โอ้โหแล้วตีตรงนั้นเลยค่ะแก้วกัลยาแต่ไม่ผ่านบล็อกวัชริยานะคะ
ก็ไม่ใช่สิ่งที่ถนัดเท่าไหร่นะครับในการต้องวิ่งมาตีครับแก้วกัลยา ติดบล็อกตรงๆเลยนะครับ นี่คือดูครับ ตั้งใจซัดใส่เลยนะครับแก้วทางวัชริยาก็จับบล็อกลงมานิ่มๆครับ
ขอเป็นตัว หมายเลข 7 ออกหมายเลข 21 เข้า
เปลี่ยนเอาพิมพ์ตะวันทองยศลงมาค่ะสุพีม มาเสิร์ฟของพิมพ์ตะวันค่ะ สามเมซิมงแต่หยอดรองก็ได้ค่ะสุพีม ยกหลังมาที่มาริกาใส่หนักติดสศิภาพร โอ้โดนจับฟาวไปค่ะซิมงพยายามจะยกมาให้ทางกาญจนาได้เล่นนะคะ จังหวะเซตโดนจับฟาวไปค่ะ
โค้ชแขกนี่เซ็งเลยครับลูกนี้ นี่ดูนะฮะมีโอกาสที่จะได้ยกครับแต่ว่า ผู้ตัดสินมองว่าเป็นเซตฟาวไปครับ
ขยับมาเป็น 14-17 ค่ะ ไหลมาลูกนี้โอ้โห มาไม่เต็มมือด้วยค่ะแก้วกัลยา ยังได้ค่ะ
landing ลงไปแล้วนี่ตัวนี้ตกไปแล้วนะครับแต่ว่าแหมลูกนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมครับแก้วกัลยาจะตบนะครับแต่เปลี่ยนใจเป็นยอดครับโอ้โห เข้ามาแล้วนี่ถือว่าช่วยทีมได้เยอะมากครับแก้วกัลยาในฤดูกาลนี้ครับ มาทำหน้าที่แทนหัตถยากับจรัสพรนะครับที่โยกไปเล่นที่ญี่ปุ่นครับ
18-14 นะคะ แก้วกัลยาเสิร์ฟมา บอลสั้นปลื้มจิตเก็บกันได้ค่ะไดมอนด์ฟูด กาญจนาอัดแฉบล็อกรองกันทันกนิกาตีสุดคืนรองได้ กาญจนามาอีกทีโอ้โหแล้วไปตรงตัวปิยนุชค่ะ ดึงไม่อยู่ค่ะลูกนี้หนีไปอีกค่ะ 19-14
มาดุจริงครับวันนี้ไดมอนด์ฟูดครับ ดุทุกคนเลยครับดูครับลูกนี้กาญจนาก็ตีไปโอ้โหยัดใส่ทางปิยนุชเลยนะครับ คือบอลมันไม่ได้อยู่ในวิถีที่ปิยนุชจะรับได้เลยครับลูกนี้มันวิ่งเข้าหาตัวเลยครับ
เสิร์ฟมาอีกครั้ง บอลแรกยังได้ มาริกาอัดทะเลบล็อกรองทัน ยกหลังให้ซิมงโอ้โหตีหลุดออกไปค่ะ
แต่ตรงนี้ซิมงนี่เสียดายครับแล้วก็ระบายอารมณ์ตัวเองกับตะข่ายไปเล็กน้อยครับ แล้วคุณ สติประภาที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงครับระบายอารมณ์กับทางตะข่ายครับ เปลี่ยนชุดใหญ่เลยครับทางสุพิม
หมายเลข 20 ออกหมายเลข 16 เข้า
มีวรัญญาศรีละอองนะคะณที่มากุบแก้วค่ะ หมายเลข13 อีกหนึ่งคนก็คือวราพรภูมิเจริญมือเซตนะคะ กำลังจะเสิร์ฟค่ะวราพร โอ้เสิร์ฟหลุดออกข้างไปค่ะ
ปกติวราพรภูมิเจริญเป็นคนที่เสิร์ฟดีมากนะครับมักจะถูกเปลี่ยนลงมาให้เสิร์ฟเป็นประจำมานะครับแต่ว่าลูกนี้เสิร์ฟหลุดออกไปครับ
ขึ้นแต้มที่20ค่ะไดมอนด์ฟูด ระยะห่าง5คะแนนค่ะ บอลเสิร์ฟของนุสรา บอลสั้นมาไม่เต็มมือค่ะบุ้มจิต สีมงสวนคืนโอ้เรียบร้อยค่ะ ไปอีกค่ะไดมอนด์ฟูด 21-15 ค่ะ
โอ้โหดูเหมือนว่าจะหยุดพวกเธอยากแล้วนะครับในเซตนี้สำหรับทางไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชสปอร์ตครับนี่ดูครับยกมาจากทางที่คำพรแล้วตีลูกนี้ครับซิมง โอ้โห สวยงามครับ เรียกเวลานอกเลยครับทางโค้ชยาครับ
ระยะห่างมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้ ชมกันต่อค่ะ บอลเสิร์ฟของนุสรา ยกหลังให้นันทิมาลูกนี้รองไว้ได้ค่ะ ตั้งมาที่ซิมง ตีหลุดออกข้างไปคราวนี้ พยายามจะหลบบล็อกนะคะ
บิดเยอะไปครับลูกนี้ทาง เนสซิมงครับ แต่ก็ยังถือว่าช่องว่างนี่ก็ยัง ไล่ยากนะครับ5คะแนนในช่วงปลายเซตเนี่ยนะครับสุพีมตามหลังอยู่16-21ครับ
เสิร์ฟของนันทิมาค่ะ นุสรายกหลังมา โอ้ซัดลงไปค่ะกาญจนากุไทยสงฆ์
นี่ครับย่องไปขึ้นฝั่งนู้นบ้างครับทางกาญจนาครับ ทำคะแนนได้ครับนี่ครับทีมงานไดมอนด์ฟูดครับทีมโค้ชทีมชายนั่งดูอยู่นะครับโค้ชเอโค้ชต้อครับ ดูครับลูกนี้โอ้โหฟาดลงไปเน้นๆครับกาญจนา
ลงมาเสิร์ฟนะคะกาญจนา 22-16 ค่ะ เสิร์ฟไม่ข้ามค่ะ
ตรงนี้นี่ กดต่ำไปครับทางกาญจนากุไทยสงฆ์ครับติดเน็ตไปเองครับ
ทีมสโมสรสุพรรณบุรีเปลี่ยนตัวหมายเลข21ออกหมายเลข17เข้า
เปลี่ยนเอาวัชริยาลงมานะคะ Supreme 17-22 ค่ะ ปลื้มจิตค่ะเสิร์ฟ ยกหลังมาซิมงอาชลาบล็อกเอาร้องได้ <laughs> โอ้ร้องได้ก็จริงแต่บอลมันวิ่งไปใต้ตะข่ายอ่ะ โอ้
โอ้โหเอาเลยครับ ขึ้นมาเป็น 23-17 นะครับซิมงตีลูกนี้ติดบล็อกมาก่อนแล้วพิมพ์ตทางปลื้มจิตท้ายคอร์ดครับพยายามจะ ดึงบอลกลับมาหน้าตะข่ายแต่บอลมัน วิ่งเข้าไปใต้ตะข่ายเสียคะแนนไปครับ
เข้า
เอาอุไรแล้วเราแหลมลงมาเสิร์ฟนะคะไดมอนด์ฟู้ด โอ้มาถึงตอนนี้นี่ 23-17 ค่ะ แล้วเราเสิร์ฟมา ยกหลังวรัญญาติดบล็อกค่ะโอ้เอาค่ะ ไดมอนด์ฟู้ด ขึ้นไปเป็น set point ค่ะ 24-17
แล้วแก้วกัลยาทีเด็ดเลยครับบล็อกลูกนี้โหแต้มใหญ่มากเลยครับ นี่ดูนะฮะ โอ้โหเหมือนโดน2ชั้นนะครับสติประพรโดนไปก่อนบางๆนิดนึงนะฮะแล้วก็แก้วกัลยาปิดบัญชีลงไปครับ โอ้โห7 set point ครับ 24-17 ครับสถานการณ์ตอนนี้ไดมอนด์ฟูดได้เปรียบมหาศาลเลยครับ
เอาค่ะสุพิมสุภตาอาจมาติดบล็อก ยังเก็บกันได้ เปลี่ยนมาข้างหลัง แล้วตีหลุดออกข้างไปค่ะวรัญญา
แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหวรัญญาตีเสียไปเองอีกครับโอ้เป็น 25-17 คะแนนนะครับในเซตที่2ครับโอ้โหส่งผลให้ตอนนี้ผ่านไป2เซตครับไดมอนด์ฟุตคึกคักเลยครับออกนำ Supreme ไปแล้ว2-0ครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะแล้วกลับมาชมกันต่อกับเกมในเซตที่3ค่ะ ออกนำไป2-0ค่ะตอนนี้
เอาละครับโอกาสสุดท้ายของสุพีมที่อยู่ในแมตช์นี้ครับโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยครับว่า วันนี้พลาดพลั้งไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ
กาตีมาร้องได้ค่ะเอาค่ะไดมอนด์ฟูดให้ซิมงสวนคืนติดสุทัศตา ยกหลังมาที่วิภวีอาติดบล็อก เปลี่ยนมาที่มาริกาไม่ค่อยถนัด อุสราให้สริยพรอาจตรงนี้โหยังร้องทัน มาริกาสวนมาอีกทีหยังเหนียวค่ะด้านหลังของไดมอนด์ฟูดสริยพรอาจมาติดบล็อกกรองไม่ได้ โอ้โหวิ่งมาตั้งให้อีกค่ะนุสรา ปืมจิตบอลสั้นหมาไม่เต็มมือ ตั้งให้สศิยพรโอ้โหแล้วคราวนี้ ยังล้นมาที่สุพีมค่ะ วิภวีใส่เต็มติดบล็อกค่ะคราวนี้
โอ้โห
โอ้เอาจนได้ค่ะ แค่แต้มแรกนะคะยื้อกันไปยื้อกันมาสุดท้ายเป็นของไดมอนด์ฟูดค่ะ
โอ้โหนี่ mega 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 rally เลยนะครับเนี่ยลูกนี้ โอ้โห ลูกที่ทางแก้วกัลยาเนี่ยลูกนั้นงัดไปเนี่ยบอลมันเกี่ยวตะข่ายโอ้ย้อยย้อยย้อยแล้วก็ไปลงฝั่งสุพีมครับผมทำให้สุพีมนี่ก็ถือว่า เล่นยากกลับมาครับแล้วลูกนี้ก็ซัดติดบล็อกทางแก้วกัลยาคนนี้แหละครับ
โอ้เซตนี้นี่ ให้วิภาวียืนเป็นตัวจริงเลยนะคะสุพีม ได้ก่อนค่ะไดมอนด์ฟูดนำ 1-0 ค่ะ วนเข้ามาตีข้างในวิภาวีค่ะกดลงไป
เราจะต้องเอา วิภาวีลงมาช่วยนะครับ2เซตแรกนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับเมื่อวานก็ฟอร์มดีนะครับในเกมมาขอนแก่นครับ ลูกนี้นี่ปลื้มจิตหลอกให้แล้วแทรกเข้ามาตรงกลางก็ทุบลงไปเน้นๆครับ
ลงมาเสิร์ฟค่ะวิภาวี แรงมาสวยยกหลังซิมงอัจฉริยบล็อกยังรองทันค่ะ เดินข้ามไปก่อน อิสระเลือกสศิภาพรอาจฉลับบล็อกลงไปค่ะ
แต่วันนี้นี่ไดมอนด์ฟู้ดมาดีมากเลยนะครับ แล้วก็โอ้สมาธิในเกมนี่สูงมากนะครับรวมทั้งผู้เล่นหลายๆคนนี่อยู่ในภาวะที่ top form ครับโดยเฉพาะเนี่ยครับศศิภาพรเนี่ยครับ คนนี้ตั้งใจมากแล้วก็ตีแต่ลูกนี้ถือว่าหนักๆเน้นๆแน่นๆมากครับ
สิมงเสิร์ฟมา มาริกา สวนคืนค่ะลูกนี้ รับเองแล้วก็ตีเองด้วยนะคะ
ลองใส่หนักดูครับลูกนี้มาริกากันทองครับทำได้เยี่ยมครับ นี่แอบขึ้นมาครับแล้วก็ตีลูกนี้นี่ไปยัดใส่ทางที่คำพรช้างเขียวครับ
2 เท่ากันค่ะ มาริกาลงมาเสิร์ฟ มาแรกมาสวยไหลมาลูกนี้ฉลับบล็อกรับล้นอยู่ที่ไดมอนด์ฟูด ยกให้ศศิภาพรโอ้โหแล้วตีผ่านไปได้อีกค่ะ
ลูกนี้นี่ บอลล้นแล้วนุสลานี่สมาธิดีนะครับไม่เลือกที่จะเล่นทันทีครับเลือกที่จะเซตเกมกันใหม่ครับแล้วกลายเป็นซิมงครับลูกนี้ที่ยกมาตีไปฉลับทางปลื้มจิตครับศศิภาพรโหแต้มที่ 9ของทางศศิภาพรแล้วนะครับ เบอร์หนึ่งของทีมตอนนี้เป็นซิมงนะครับ17คะแนน
ลงมาเสิร์ฟค่ะศศิภาพร ไหลมาค่ะติดบล็อกโอ้โหยังโฉบมารองทันค่ะปิยนุช สุรตาอัดใส่บล็อกออกข้างไปค่ะ โอ้โหแต้มนี้นี่ ต้องชมปิยนุชเลยนะคะ จังหวะบอลที่มันติดบล็อกแล้วย้อนกลับมาค่ะ สุดท้ายจบที่สุทัศตานะคะตีใส่บล็อกออกข้างไป
ช่วงต้นเกมต้องเกาะกันไว้ให้ดีนะครับใครหลุดก่อนมีโอกาสเป๋นะครับ
เพิ่มจีเซิร์ฟมา ต้องผลักข้ามมาก่อนค่ะ สุทัศตาตีลูกนี้มันไปสะกิดตะข่ายแล้วลงค่ะ โอ้แซงค่ะสุพีม4-3นะคะ
ลูกนี้ถือว่ามีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสุทัศตาตีลูกนี้นี่ไปเกี่ยวตะข่ายแล้วแหมลงในฝั่งที่ทางไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยไม่มีผู้เล่นอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ <laughs> เป๊ะเลยครับก่อนถึงเส้นครับ
สมจิตค่ะเสิร์ฟ อาจนาอัดฉลับบล็อกข้างหลังยังเก็บทันค่ะพุ่มจิต เล่นบอลสั้นโอ้ตีหลุดออกไปเองค่ะวัชริยา
ลูกนี้นี่วัชริยานี่ก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าตีหลุดออกด้านข้างไปอะครับ นี่ดูครับโอ้โหตี ติดลง ป้ายโฆษณาแทนครับ
สีเท่ากันค่ะ เสิร์ฟของแก้วกัลยา สุภตาต้องแก้มาก่อนเอารับล้น ปุยครั้งค่ะสุพิม ให้สุทัศตาอีกทีอัดฉลับบอสมุสลาลงไปค่ะ
เอาครับสุพีเซตนี้ดูมีความมุ่งมั่นแล้วก็ ดึงสมาธิกลับมาได้เยอะเลยนะครับในช่วงออกสตาร์ทครับทำได้ดีมากครับลูกนี้สุทัศตาเชื้อบุหรี่ครับ วันนี้ถือว่าหายไปจากเกมเยอะนะครับต้องพยายามเฟดตัวเองขึ้นมาช่วยทีมหน่อยครับลูกนี้ก็ตีสแลบนุสลาแล้วก็ลงไปครับ
มาเจอของโสรยาค่ะ ยกมา3 เมซิมงอาจฉลับบล็อก ตกพื้นไปแล้วค่ะ โอ้พุ่งมาแล้วค่ะแต่ว่ามาไม่ทันค่ะสุภัตตา
โอ้โหนี่ซิมงใช้แรงเยอะมากเลยนะครับ ดูครับลูกนี้3 เมตรลูกนี้กระโดดเข้ามาแล้วฟาดเน้นๆบอล ค่อยๆกิ้งตก ต้องดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าผู้ตัดสินให้ตกพื้นไปแล้วครับแล้วทางสุรินทร์ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรครับ5 เท่ากัน
โอชราเซิร์ฟ ไม่ดีค่ะบอลแรก เอาข้ามมาก่อนค่ะ ตั้งมาให้ซิมงอาจฉลับบล็อกร้องได้ค่ะโสระยา ยกมาที่สุทัศตาตีบางมาติดนุสรานะคะ โอ้โหตั้งมาลูกนี้ มันยังลอยอยู่ที่แดนของตัวเองค่ะ
โอ้โหพี่คำพรลูกนี้นี่ตั้งไม่ดีจริงๆนะครับแล้วก็ซิมมงนี่เข้ามาทำอะไรไม่ได้เลยครับ
บอลมันชิดตะข่ายไปหน่อยนะเมื่อสักครู่6-5 ค่ะ นำนะคะสุพีม กาญจนาตีบิดมาร้องได้ แล้วโดนจับฟาวไปค่ะสุภัตตา ว่าจะเซตให้ มาริกาได้ตีนะคะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเซตพลาดไปนะครับ เป็นคะแนนของทางไดมอนด์ฟู้ดครับไล่ขึ้นมา6-6ครับ
แต่หย่อนมาร้องได้ค่ะ ไดมอนด์ฟูด ยกหลังมาที่ศศิภาพร ยังเก็บทันค่ะปิยนุช ลองเอาข้ามมาก่อนค่ะมาริกา โอ้ยังแงะออกมาได้ กาญจนาตีสวนร้องทันบอลสั้นวัชริยาอาจจะบอกไปค่ะ
ยอดเยี่ยมครับวัชริยาครับยังเก็บสกอร์ให้กับทางสุพรีมได้นะครับ ดูภาพช้านะครับลูกนี้นี่ก็ได้ตีก่อนนะครับทางกาญจนาแต่ว่าตีแบบเชิง safe มานะครับแล้วก็สุพรีมตั้งเล่นลูกนี้เรียบร้อยครับ
ขอเสิร์ฟของวัชริยาค่ะ บอลสั้นโอ้โห ลูกนี้นี่ฉลับบล็อกแล้วก็ลงนะคะสถิวิมล
วันนี้สีมนนี่นานๆได้ตีทีนะครับแต่ว่าได้ตีลูกนี้แล้วก็เป็นคะแนนไปครับ นี่ดูครับบอลแรกของทางที่คำพรเนี้ยบเลยครับแล้วก็ตีฉลับปลื้มจิตครับวันนี้ปลื้มจิตยังจับบล็อกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี่จับได้แน่นมากครับ
7 เท่ากันค่ะ สถีบอลเสิร์ฟมา บอลสั้นปลื้มจิตโอ้โหรองทันค่ะกาญจนาสถิภพร ก็จะตีหลบบล็อกไล่เส้นแต่มันออกข้างนะคะ
ไม่โดนใครด้วยครับแล้วก็เป็นสุพีมออกนำ8-7นะครับใน ปิดเทคนิคทำเอาครั้งแรกในเซตที่3ครับ
โอ้โหเซตนี้ชมกันต่อค่ะ สุพีมนำอยู่1แต้มนะคะ8-7บอลเสิร์ฟของวิภาวี นุสรายกบอลสั้นฉลับบล็อกรองได้ค่ะ มาริกาอาจสวนคืนโอ้เหนียวค่ะที่คำพร สถิภพรอาจมาลูกนี้ยังเก็บกันทันค่ะสุพีม วิภาวีตีข้ามมา แรงไปค่ะ โอ้ตีหลุดออกไปนะคะ
มีโอกาสนะทางสุพีมแต่ว่าหนีขึ้นไปไม่ได้ครับทำให้ไดมอนด์ฟูดตีเสมอขึ้นมาครับ โอ้วิภาวีตีเสียครับจังหวะนี้ไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ โอ้สีหน้าแววตาเพื่อนสุพีมหลายคนวันนี้ดูมีความเป็นกังวลนะครับยังไม่ค่อย relax เท่าไหร่ครับ
เสิร์ฟแรงไปค่ะซิมงบอลหลุดออกหลังค่ะ
ส่วนซิมงนี่ก็ต้องดูนะครับใช้พลังไปเยอะมากแล้วนะครับจะเริ่มมีอ่อนแรงเมื่อไหร่นะครับก็น่าจะเป็นโอกาสที่สุพีมจะได้ โจมตีเหมือนกันนะครับ
นำอยู่9-8นะคะ เสิร์ฟของมาริกาค่ะ ไหลมาลูกนี้แก้วกัลยาค่ะ ยืนถูกจุดที่จะรับแล้วค่ะวิภาวีแต่ว่าดึงไม่อยู่นะคะ
แก้วกัลยานี่ลงมาที่ไหน <laughs> หวาดเสียวแทนประจำเลยครับกลัวเจ็บนะครับโอ้โหลูกนี้ตีแล้วก็แหม ไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่าทางดีครับ ต้องชมบอลแรกของทางศศิภาพรเมื่อสักครู่ด้วยนะครับรับได้ดีมาก
ลงมาเสิร์ฟค่ะศศิภาพร บอลได้ยังได้ สุภัตตาโอ้โหขึ้นตีมาหวังไปอีกทางนึงค่ะ ขยับเป็น10-9นะคะสุพีม
ได้คะแนนนี้จากทางสุทัศตาครับตีลึกๆไปลูกนี้โอ้โหลงท้ายคอร์ดเลยครับ
บอลเสิร์ฟของปลื้มจิตค่ะ ยกมากาญจนาอาจฉลับบล็อก ยังเกี่ยวกันทัน โยนข้ามมาได้บุกอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด เลือกแก้วกัลยา โอ้โหไหลมาฉลับบล็อกเกี่ยวทันอีกค่ะ สุทัศตาสวนคืนโอ้โหแล้วลงค่ะลูกนี้โอ้ โห สวนมาทีเดียวเป็นแต้มเลยค่ะ
คะแนนนี้ทำให้สุพีมนี่ไปขึ้นไปออกนำ2คะแนนนะครับเป็น 11-9 ครับ ดูครับสุทัศตาครับ โอ้ตีลูกนี้นี่จุดตกนี่คล้ายๆจุดเดิมเลยครับแต่ลูกนี้ตีโค้งทะแยงมาสวยงามมากครับ
โอ้นี่ห่าง2แต้มค่ะ 11-9 ลูกนี้ หมาไม่แรงค่ะแก้วกัลยาแต่ว่ายัดใส่เลยค่ะ
แก้วกัลยาดูบทบาทเยอะขึ้นนะครับในช่วงเซตที่3นะครับ นี่ก็เป็นการ ไหลหลังมาแล้วก็ยัดใส่เลยนะครับ คะแนนนี่10คะแนนไปแล้วนะครับแก้วกัลยา
ลงมาเสิร์ฟนะคะ อ๋อค่ะลูกนี้เสิร์ฟแรงไปนิดนึงค่ะ
เอาละครับเป็น 12-10 นะครับสุพีม ได้หายใจคอขึ้นไปนำห่าง2คะแนนอีกครั้งนึงครับ
ผลเสิร์ฟของโสรยาค่ะ บอลมันล้นแล้วผลักมาลูกนี้
โอ้โหออกครับ
ออกนะคะ
ดูครับโอ้โห
แต่ขอดูค่ะสุพีม